เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมฮะอันนี้คือ ห้องน้ำนะที่วัดหนองยาวใต้ที่เรามาร่วมกันสร้าง ก็ใกล้ที่จะเสร็จนะคุณโยมนะนะประตูใส่เรียบร้อยเหลือกระจก อันนี้เหลือกระจกที่จะใส่มาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นกลอนธรรมดาอยู่กลอนแบบนี้ กลอนนะปึ๊บอ่าเพื่อที่จะกันนะหมาแมวมันจะเข้าไปนะข้างในนะช่างยังทำทำไม่เสร็จนะคุณโยมนะ นี่คือเป็นที่อาบน้ำนะจะมีฝักบัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะ วันนี้ก็น่าจะติดตั้งนะเป็นห้องน้ำ พื้นก็จะสีนี้นะคุณโยมนะ ในขณะญาติโยมทุกคนทุกท่านอันนี้เป็นพื้นรอบนอกเป็นรอบนอก นี่เป็นอ่างล้างมือนะข้างหน้า ก็เปิดไฟไฟติดเรียบร้อยนะโยมนะไฟติด สว่าง มาดูห้องน้ำห้องนี้กัน เปิดเข้าไปปึ๊บ ก็จะ ประมาณนี้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นที่อ่างล้างหน้า ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอันนี้จะเข้า ชักปลาต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่งน้ำเดียวนะก็จะ ก่อเป็นบล็อกนี้นะจะได้ไม่กระเด็น เพราะฉะนั้นนะนี่ที่วัดหนองยาวใต้ของเรา นะก็จะไหลออก ตรงนี้ก็จะเป็นผักโยมตรงนี้จะเป็นผักนะจะมันจะตัดมันจะเป็นเป็นผักที่ตัด น้ำก็จะไหลไปนู่นแล้วมันจะไม่กระเด็นขึ้นมาเวลาเราเปิดประตูขึ้นมาก็เนี่ยมันจะได้ไม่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 เปียก ก็ มาให้ญาติโยมได้ ชมกันนะที่วัดหนองยาวใต้ก็จะเป็นฝ้าแบบฉลุนะคุณโยมนะ นะตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้ว ดวงเดียวในสว่างทั้งหมดโยมดวงเดียวสว่าง ดวงเดียวในสว่างทั้งนี่เลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยว เสร็จก็จะมารีวิวให้ญาติโยมได้ชมอีกนะ ปิดไฟนะ เสร็จเรียบร้อยคนเดียว นะสวยงาม มาดูกันตรงนี้ นะทางด้านหลังคนเดียวนะวางท่อนะเรียบร้อยแล้วท่อตรงนี้ทางวางเรียบร้อย พี่คือดูขยะข้างหลังเลยเด้ออย่าขยะเยอะ
เราลงมันแห้งก่อน
ก็เรียบร้อยตรงนี้ นี่คือด้านหลังคนเดียวด้านหลังก็จะเป็นอ่า เป็นเป็นสระน้ำเป็นอะไรต่างๆนะก็ ปูนะปูถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เอามาให้ญาติโยมชมนะห้องน้ำนะ ใกล้เสร็จแล้วนะคุณโยมนะญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญกันตอนนี้ก็เปิดไฟได้ หมดเลย ก็จะเป็นไฟทางด้านหน้าคนเดียวนะ
เดือดมันแห้งแล้ว
ครับผม นะ ใกล้เสร็จแล้วคุณโยม นะสองห้องจะสีไม่เหมือนกันนะนะลายลายมันจะประมาณนี้นะ ลาย <laughs> ไปเลือกเองคนเดียวนะแต่ว่าไปเลือกเองนะ ลายนี้ พื้นก็จะเป็นลายนี้คนเดียว ก็จะสวย อ่าง <laughs> ก็เลือกเองหมดนะ เลือกเองที่แล้วติดกระจกแล้วก็ทำความสะอาดอะไรต่างๆนะก็มีปลั๊กไฟด้วยนะเดี๋ยวจะมีอ่าเป็น พัดลมเล็กๆจะได้ไม่ร้อนเวลาที่พระท่านนะใช้ นะก็ เอามา เอา อัปเดตการสร้างห้องน้ำมาฝากญาติโยมนะที่ได้ร่วมบุญกันนะ สร้างห้องน้ำที่วัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ใกล้จะเสร็จแล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญสร้างห้องน้ำร่วมกันขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเงินทองไหลมาเทมานะชีวิต นะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวทุกคนทุกท่าน นะขอเจริญพร